คุณแม่ลูกดกวัย ยี่สิบสาม ปี มีลูกมากถึง สิบเอ็ด คน หวังมีอีกมากกว่านี้แน่นอน คริสติน่าหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี ที่ขณะนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกดก มีลูกมากถึง สิบเอ็ด คน แต่ลูกที่เธอคลอดออกมาด้วยตนเองนั้นมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น คือวีก้าลูกสาวคนโตวัย หก ขวบ ส่วนลูกคนอื่นๆอีก สิบ คนล้วนเกิดจากการอุ้มบุญ จากการรายงานข่าวของต่างประเทศได้รายงานว่า คริสติน่าได้ใช้ชีวิตอยู่กับกาลิบ มหาเศรษฐีเจ้าของโรงแรม ในเมืองบาทูมิประเทศจอร์เจีย โดยก่อนหน้านี้เขาได้เผยตัวเลขเล่นๆว่าอยากจะมีลูกด้วยกันอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้า คน ซึ่งความเป็นจริงนั้นอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น ส่วนปัจจุบันตอนนี้มีอยู่ สิบเอ็ด คน ยังไม่มีทางคิดที่จะปิดอู่อย่างแน่นอน โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากที่ตอนนั้นคริสติน่าเป็นเพียงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และโชคชะตาก็ได้นำพาให้เธอและกาลิบได้มาเจอกัน ตกหลุมรักกัน เหมือนดั่งเจอเจ้าชายในเทพนิยาย และเขานั้นก็ได้ตกหลุมรักเธอเป็นรักแรกพบเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ยอมรับว่าอยากมีลูกด้วยกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ทางคริสติน่าเพียงคนเดียว ไม่อาจจะมีลูกให้ทันตามความต้องการของกาลิบอย่างแน่นอน จึงได้เลือกการอุ้มบุญนี้ขึ้นมา ส่วนค่าใช้จ่ายในการอุ้มบุญในแต่ละครั้ง คิดเป็นเงินราว แปดพัน ยูโร หรือประมาณ สองแสนเก้าหมื่น บาทไทย แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับกาลิบแม้แต่น้อยเลย